อ่านก่อนใครได้ที่เพจลองหัดแปลดู นายข้าไหวกวงเหยาเราก็ไหวหงตา ไหวหงตาเขาเป็นผู้อาวุโสหลักของตระกูลเหวย อยู่ในระดับปฐพีขั้นที่2เราก็มีวิญญาณ3ตัวไม่ใช่หรอ นั่นแหละเขา นายฆ่าเขาด้วยกำลังของตัวเองจริงๆหรอ ไม่ได้ล้อเล่นใช่ไหม ถูกต้อง หรือว่า นายจะสามารถควบคุมวิญญาณระดับนรกขั้นที่2ได้แล้ว ใช่ เฮ้ย มาหยิกแก้มที นายเป็นคนบ้าบิ่นจริงๆ นายไม่รู้หรือไง ว่าการฝืนตัวเองควบคุมวิญญาณที่แข็งแกร่ง มันเป็นอันตรายถึงชีวิตเลยนะ พี่สาวไม่ต้องกังวล ผมไม่ได้ฝืนควบคุมเลยสักนิด ผมอะได้เข้าใจแล้วก็เรียนรู้จุดอ่อนของวิญญาณตนนั้นมาเป็นอย่างดี การจะสูญเสียการควบคุมนั้นก็แทบจะเป็นไปไม่ได้เลย เฮ้ย ทำฉันเป็นห่วงแทบแย่ แต่นายเนี่ยนะ สุดยอดจริงๆ ด้วยอายุเท่านี้ แต่มีความสามารถมากมายขนาดนี้ ถ้าฉันยังไม่แก่ ฉันเกรงว่าฉันก็คงจะขอนายเป็นแฟนแล้วล่ะ พี่สาวรุ่ย คุณยังไม่แก่เลยสักนิด ยังไงก็ตาม ผมจับวิญญาณเด็กชายที่พี่สาวบอกมาได้แล้ว ช่วยดูให้ผมหน่อยได้ไหม ว่าจะสามารถแลกเป็นคะแนนเครดิตได้ไหม โอ้โห เจ้าตัวที่หลบหนี เราก็ซ่อนตัวเก่งๆนะหรอ ใช่ใช่ วิญญาณตัวนี้ใช้ได้เลยทีเดียว ว่าแต่ จะเอาแต้มไปทำอะไรล่ะ ผมต้องการแลกแต้มกับวิญญาณหมายเลข55ในเรือนจำทองคำครับ นั่นมันวิญญาณที่เหยียนเหยียนต้องการไม่ใช่หรอ พวกเขากำลังจะออกเดทกันอยู่แล้วงั้นหรอ <laughs> อ๋อ พี่สาวเข้าใจแล้ว พี่สาวเข้าใจแล้ว ไม่ต้องห่วง เดี๋ยวพี่จัดการให้ ขอบคุณมากๆครับ เธอเข้าใจอะไรกันแน่ แล้วเธอคิดจะทำอะไรต่อไป ตระกูลเว่ยก็ต้องมาแก้แค้นแน่ๆ ผมคิดว่าจะกลับเมืองไห่แล้วก็เก็บตัวเงียบๆสักพักครับ ถนนจากที่นี่ไปเมืองไห่มันอันตรายมาก เพราะมันต้องผ่านถ้ำหมื่นวิญญาณ แล้วก็มีการดักซุ่มโจมตีจากวิญญาณร้ายมากมาย ตอนมาเมืองผิงครั้งแรก เรามาพร้อมกับสำนักแม่ชี ไม่ได้เดินทางมาโดยตรงทำให้ไม่รู้สถานการณ์สักเท่าไหร่ เพราะงั้นเราจึงต้องระมัดระวังให้มากๆ เกิดอะไรขึ้น หรือว่าจะมีวิญญาณอยู่แถวนี้ อะไรกันนะ ที่สามารถทำให้ม้าวิญญาณตื่นตระหนกได้ขนาดนี้ มันค่อนข้างที่จะอันตราย ถงถงพาฉันไปดูที ฮะ นั่น ถ้ำหมื่นวิญญาณ ไม่แปลกเลยที่หมาวิญญาณจะตื่นตระหนก พี่สาวรุยบอกว่ามันอันตรายมาก เพราะงั้นเราควรหลีกเลี่ยง หลินเฟิง หลินเฟิง ดูที่ท้องฟ้าตรงนั้นสิ มีพระราชวังด้วย น่าตื่นตามาก เป็นภาพลวงตางั้นหรอ หืม หรือว่ามันคืออาณาเขตวิญญาณ ถ้าไม่ดีแล้ว สวยงามมาก อันตราย เกิดอะไรขึ้น กับเธอ จุยอยู่ ทำไม ร่างกายของฉันถึงหายไป เธออาจจะถูกวิญญาณนั้นใช้วิธีบางอย่างเพื่อลักพาตัวเธอไป ทำไงดี พี่สาว หลิงเฟิง ช่วยฉันด้วย ถงถงเราเข้าต้องปกป้องเธอ ทำไมมันไม่ได้ผล จับมือฉัน เราเข้า ไม่นะ ออกมาเร็ว รีบดึงออกมา น้องสาวเธอกลับมาได้แล้ว จริงด้วย ฉันยังไม่หายไป ขอบคุณนะ เจียงเวย สบายใจได้เรารอดแล้ว หลิงเฟิงฉันขอโทษ ฉันเหมือนจะเห็นใครบางคนอยู่ข้างในนั้น ด้วยความอยากรู้อยากเห็น ฉันก็เลยลองมองดูอีกครั้ง แล้วสุดท้าย ฉันก็ถูกมันดูดเข้าไป ใจเย็นๆ ค่อยๆเล่าว่าเธอเห็นอะไร ฉันคิดว่าอาคารนั้นดูเหมือนพระราชวังโบราณ จากนั้น สายตาของฉันก็ดูเหมือนจะสามารถมองทะลุเข้าไปข้างในได้ แล้วก็มองเห็น โถงใหญ่ด้านใน มันมีบัลลังก์มังกร แล้วก็มีคนนั่งอยู่บนนั้น และ ดูเหมือนเธอจะสวมเสื้อคลุมนกฟินิกซ์ พระราชวัง บัลลังก์มังกร เสื้อคลุมนกฟินิกซ์ มีวิญญาณแบบนี้อยู่ด้วยหรอ ที่นี่อันตรายจริงๆ รีบกลับไปเมืองไห่กันก่อนเถอะ แนวป้องกันที่3ทางเหนือของเมืองไห่ เราใกล้ถึงเมืองไห่กันแล้ว เยี่ยมมาก ดูเหมือนว่าที่นี่จะถูกโจมตีด้วยกระแสน้ำวิญญาณ ทีม3ทีม3มาสนับสนุนเราที่ป้อมปราการด่วน แย่แล้วมีวิญญาณระดับ A อีกตัวปรากฏตัวขึ้น ถอยเร็ว ฮะ ระดับ A มันหายไปแล้ว จุดสีแดงระดับ A หลายจุดหายไปในทันที แม้แต่ระดับ B และระดับ C ก็ลดลงอย่างรวดเร็ว ท่านครับ กระแสน้ำวิญญาณเริ่มเบาบางลงแล้วครับ มันกำลังเกิดอะไรขึ้น มีกำลังเสริมมาจากทางนั้นงั้นเหรอ ม้าวิญญาณ นั่นหลินเฟิงเขาหายตัวไปเป็นปีแล้วไม่ใช่เหรอ ฮะ อะไรนะ หลินเฟิง ดูนั่น หลินเฟิงนี่ เขาเอาชนะทั้งหมดได้ด้วยตัวคนเดียวเลยเหรอ เขาแข็งแกร่งเกินไปจริงๆ น่าเสียดายได้ค่าประสบการณ์น้อยมาก ดูนั่น ข้างบนนั้นพ่อเรานี่ ใช่ใช่พ่อจะรู้ไหมว่าเรากลับมา คุณต้องการความช่วยเหลือหรือเปล่า ไม่เป็นไร มีคนจัดการวิญญาณพวกนั้นเหรอ ไหน ฉันขอดูหน่อย หลินเฟิง ประธานเหยียน พ่อคะ พ่อ คุณพ่อ ลูกพ่อ ประธานเหยียนไม่ได้เจอกันนานเลย ใช่ เราไม่ได้เจอกันนานมาก นายเดินทางมาจากเมืองผิงราบรื่นดีไหม ทำไมไม่ถามล่ะ ว่าทำไมฉันถึงหายไปเป็นปี แค่นายกลับมาฉันก็ดีใจมากแล้ว ดีใจกับผีแล้วสิ หลินเฟิง ไอ้ชาชั่ว ลักพาตัวลูกสาวฉัน แล้วก็ยังกล้าโผล่หัวมาอีกหรือ หยุดนะเพราะห้ามว่าหลินเฟิงแบบนั้นเด็ดขาดหลินเฟิงไม่ใช่คนแบบนั้น ไม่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 นะ ลูกของฉันโดนหลินเฟิงล้างสมองแล้ว ผมขอโทษจริงๆนะครับ พวกเราบังเอิญไปพบกับเหตุการณ์พิเศษบางอย่าง ก็เลยทำให้ใช้เวลาไปมาก และเพราะเหตุการณ์ครั้งนั้นก็เลยทำให้พวกเราได้โชคครั้งใหญ่ ลูกสาวของพ่อตอนนี้ก็กลายเป็นปรมาจารย์ระดับ S แล้ว อะไรนะ ระดับ S ทั้งสองตัวเลยเหรอ พ่อเห็นไหม นี่คือวิญญาณที่พวกเราได้มา และอีกอย่าง ตอนนี้หลินเฟิงก็เป็นปรมาจารย์ระดับปฐพีขั้นที่สองแล้วด้วย ปรมาจารย์ระดับปฐพีขั้นที่สอง <laughs> ฉันคิดไม่ผิดเลย ที่ฝากลูกสาวฉันไว้กับนาย ในอนาคตอย่าลืมดูแลฉันด้วยล่ะ <laughs> หลินเฟิง คุณจั่วพูดตอนนั้นคุณหมายถึงเขาต้องการเป็นพ่อตาของนาย <coughs> คงไม่ใช่แบบนั้นหรอกมั้ง แล้วก็ยังมีเรื่องที่นายถูกหลายๆคนหมายหัวจะเอาชีวิตอีก นายนี่มันฮอตจริงๆเลยนะ ลืมเรื่องนั้นไปซะเถอะ ฉันมีของขวัญมาให้เธอด้วย ฉันจะมอบให้เมื่อฉันถึงบ้านแล้ว จริงหรือเปล่า ของขวัญอะไรหรอ ในเวลาเดียวกันณที่แห่งหนึ่งในเมืองไห่ท่านครับ ท่านครับ หลินเฟิงกลับมาแล้ว โอ้หลินเฟิง ที่หายตัวไปเป็นเวลา1 ปีนั่นน่ะหรอ ใช่แล้วครับ เป็นเขา และเขาก็มีส่วนช่วยขับไล่ในกระแสน้ำวิญญาณด้วย ฉันคิดว่ามันจะไม่มาซะแล้ว ในที่สุดมันก็กลับมา เรื่องการแต่งงานของลูกชายฉันน่ะกับหลิวลู่จะตัดสินกันในเดือนหน้า เราต้องไม่ปล่อยให้หลินเฟิงมาทำให้สถานการณ์วุ่นวาย ท่านครับ ปีที่แล้วลุงหลีก็ไปฆ่าหลินเฟิง แต่ก็กลับถูกฆ่าแทน ไม่ใช่ว่าเขาเป็นปรมาจารย์ระดับปฐพีชั้นหนึ่งไปแล้ว เฮ้ย จะเป็นไปได้ยังไง แต่ถึงอย่างนั้นฉันก็จะฆ่ามัน เขตพักอาศัย นี่คือ <coughs> วิญญาณเนี่ย อย่างน้อยๆมันก็น่าจะอยู่ในระดับนรกขั้นที่หนึ่ง นี่แหละคือของขวัญที่ฉันบอก มันคือวิญญาณหมายเลข55ของเรือนจำทองคำน่ะ นายไปได้มันมาได้ยังไง ฉันมีโอกาสก็เลยแลกเปลี่ยนมันมานิดหน่อย ฉันพูดออกไปแบบไม่คิดอะไรมาก ไม่คิดว่าเขาจะยังคงจำมันได้ หลินเฟิง และของขวัญราคาแพงเช่นนี้ ก็คงจะทำให้เขาต้องเสียค่าใช้จ่ายไปมากเลย ขอบคุณนะ หลินเฟิง ไม่เป็นไร ไม่เจอมาเป็นปี นายดูโตขึ้นจริงๆ มืดแล้ว ฉันขอตัวไปอาบน้ำดีกว่า รายงานครับ หลินเฟิงเข้าไปในอาคารของสมาคมเป็นเวลา2 วันแล้ว ยังไม่ออกมาเลยครับ ขอให้จับตาดูมันไว้ หลินเฟิงออกมาเมื่อไหร่ ให้รายงานฉันทันที ครับผม นายคิดดีแล้วใช่ไหม จะไปที่นั่นคนเดียว ฉันว่าฉันจะไปดูอะไรบางอย่างที่ทางตะวันตกของเมือง ไม่นานแล้วก็กลับ โอเค ระวังตัวด้วยนะ รายงานครับท่าน หลินเฟิงออกมาแล้วครับ ทิศตะวันตกของเมืองไห่ ดูสินั่นหลินเฟิง ฉันเพิ่งพูดไปเองว่าเขากลับมาแล้วหล่อมากเลย ฉันไม่เคยคิดว่าจะได้เห็นเขาตัวเป็นๆหลิวลู่ส่งข้อความถึงฉันเมื่อไม่นานมาแล้ว บอกให้ฉันระวังแผนการของตระกูลหลี่ไว้ ตอนนี้ถึงเวลาใช้กลอุบายเพื่อล่อพวกมันออกมา แล้วก็จัดการพวกมันได้แล้ว มาแล้วเหรอ อย่าทำให้ฉันผิดหวังก็แล้วกัน ตามที่คุณคาดไว้ หลินเฟิงได้ออกจากแนวป้องกันไปแล้ว และเขากำลังมุ่งหน้าไปยังจุดซุ่มโจมตีของเรา เยี่ยม ได้เวลาแล้ว พ่อ พ่อครับ ผมควรไปด้วยไหม เฮ้ย หลี่เฉิง เจ้าไปไม่ได้หรอก เจ้าเมืองมีสายลับอยู่ทุกหนทุกแห่ง มันจะเป็นอันตรายอย่างยิ่งต่อเจ้า หากเจ้าเปิดเผยตัว เราต้องแน่ใจก่อนว่าเจ้าจะได้แต่งงานกับเจ้าหลิวลู่ และเมืองไห่ก็ตกเป็นของเรา พ่อระวังตัวด้วย ผมรู้สึกว่าหลินเฟิงนั้นจะแข็งแกร่งเล็กน้อย <laughs> ไม่ต้องห่วง พวกเราแข็งแกร่งมาก ถึงเวลาแล้วงั้นหรอ หลิงเฟิง แกโดนล้อมไม่หมดแล้ว พลังวิญญาณ ครั้งที่แล้วแกรอดไปได้ แต่ครั้งนี้รับรองว่าไม่เป็นเหมือนครั้งที่แล้วแน่นอน คราวนี้พวกเขาฉลาดขึ้น แล้วก็อัญเชิญวิญญาณออกมาล่วงหน้าเลย แต่ระดับปฐพีขั้นที่หนึ่งมีแค่ปรมาจารย์ระดับปฐพีที่หนึ่ง2 คน แล้วก็ระดับเอส1 คนเท่านั้น ฉันอุตส่าห์ตั้งตารอ แต่ว่าพวกแกมีกันแค่นี้เนี่ยนะ เจ้าเด็กนั่นกล้าทำตัวโอหัง จัดการมันซะเร็วมันคือวิญญาณระดับนรกขั้นที่สองชัยชนะการต่อสู้ ค่าประสบการณ์บวก 15,000 ค่าความสัมพันธ์บวก 9 ได้รับเม็ดยาวิญญาณ ชิ้นส่วนอาณาเขตวิญญาณ 3 แจ้งเตือน ค่าความสัมพันธ์ของคุณกับร่มวิญญาณถึง 150 แล้ว คุณต้องการรวมร่ม3คันเป็นหนึ่งเดียวหรือไม่ ต้องการ ร่มวิญญาณ พรสวรรค์4ดาว ระดับนรกขั้นที่2 ประสบการณ์ 10,000 ต่อ 45,000 ความสามารถ กำเนิดใหม่ ใบมีดลม โล่ลม skill วิญญาณครอบงำ สามารถแยกร่างได้ ค่าความสัมพันธ์บวก 135 ภารกิจใหม่ เลือกชื่อที่ดีให้กับวิญญาณร่ม รางวัล ค่าประสบการณ์บวก 1,000 ค่าความสัมพันธ์บวก 10 ฉันควรเรียกชื่อพวกเธอว่าอะไรดี เสี่ยวจู เสี่ยวเฟิน เสี่ยวชิง โปรดตั้งชื่อใหม่ให้ร่มวิญญาณ เกิดอะไรขึ้น หรือว่าพวกเธอสามารถรวมร่างเป็นร่างเดียวกันได้ จึงต้องตั้งชื่อแค่ชื่อเดียว ขอคิดก่อน เรียกว่า หลิงลั่วก็แล้วกัน ภารกิจสำเร็จ ค่าประสบการณ์วิญญาณบวก 1,000 ค่าความสัมพันธ์บวก 10 <laughs> เยี่ยมจริงๆ หลิงเฟิง หาเจอสักที คุณหลิว คุณตามหาผมทำไมหรอ ฉันได้ยินมาว่านายออกจากเมืองมาโดยลำพัง และฉันก็เป็นกังวลมาก ก็เลยรีบมาหานาย เพื่อป้องกันไม่ให้ตระกูลหลี่ทำอะไรนาย อุ๊ส คงไม่ต้องแล้วมั้ง เกิดอะไรขึ้นหรอ นั่นก็คือหลี่เจิ้งเต่า หัวหน้าของตระกูลหลี่ นอกจากนี้ก็ยังมีหัวปิงที่เป็นมือขวาของเขาอยู่ด้วย แต่หลี่เฉิงลูกชายของเขาไม่ได้อยู่ที่นี่ พวกเขาซุ่มโจมตีฉันที่นี่ และต้องการจะเอาชีวิตฉัน แต่ก็กลายเป็นว่าพวกเขาพลาดท่าให้ฉันซะเอง นายสังหารปรมาจารย์ระดับปฐพีขั้นที่1ได้ถึง2คนเลยเหรอ ไม่น่าเชื่อ เวลาผ่านไปเพียง1ปีกว่าๆ เขาแข็งแกร่งขึ้นได้ขนาดนี้ เทียบกับเขา ฉันเทียบไม่ได้เลย ฉันขอโทษ เพราะฉันแท้ๆ ถึงทำให้นายเกิดปัญหาขึ้นมามากมาย ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ได้โปรดตามฉันไปที่คฤหาสน์เจ้าเมือง ฉันและพ่อของฉันจะชดเชยค่าเสียหายให้นายเอง คฤหาสน์เจ้าเมืองไห่ ท่านเจ้าเมืองครับ มีข่าวมาแล้วครับ
ไหนให้ฉันดูเร็วๆสิ เพื่อที่จะเคลียร์ทางให้ลูกชายของเขา เขาถึงพยายามฆ่าหลินเฟิงเลยเหรอ นี่มันละเมิดกฎที่ฉันตั้งไว้อย่างร้ายแรง ไปนำตัวหลี่เฉิงมาขังไว้ซะ
แต่ว่าหลี่เฉิงมั่นหมายอยู่กับคุณหนูไม่ใช่หรอครับ ไร้สาระ งานมั่นไร้สาระทั้งหมด ยกเลิก ถ้าหากฉันยังมีชีวิตอยู่ ตระกูลหลี่ก็ไม่มีทางยึดเมืองนี้ไปได้ ณ คฤหาสน์ตระกูลหลี่ คุณหลี่เฉิงครับ เชิญมากับเราด้วย ลุงฉาง เจ้าเมืองส่งลุงมางั้นหรอ ถูกต้องครับ ท่านเจ้าเมืองรู้แผนการทั้งหมดของตระกูลหลี่หมดแล้ว ส่วนพ่อของนายเขาก็คงไม่ได้กลับมาหานายอีกต่อไปแล้ว ก็เพราะว่าเขาถูกหลิงเฟิงสังหารไปแล้ว <gasps> ไม่จริงพ่อฉันไม่มีทางตายแน่นอน <gasps> ฉันไม่ได้มีเวลามาล้อเล่นกับนายหรอกนะ ท่านเจ้าเมืองได้ออกคำสั่งให้ยุติการมั่นหมายของนายกับคุณหนูของเราแล้ว แล้วก็พานายกลับไปที่คฤหาสน์ของเจ้าเมืองเพื่อถูกคุมขัง จนกว่าหลินเฟิงจะมาตัดสิน ส่วนสมาชิกตระกูลหลี่ที่เหลือ ก็จะถูกเนรเทศออกจากเมืองไห่ทั้งหมด <laughs> ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ยั่วยุหลินเฟิงตั้งแต่แรก ถึงแม้ว่าการแต่งงานจะล้มแล้ว แต่อย่างน้อย พวกเราก็ยังรักษาสถานะของตระกูลไว้ได้ แต่ตอนนี้ ทุกอย่างมันพังทลายไปหมดแล้ว ห้องทองคำ พ่อบอกว่าหลี่เฉิงถูกจับตัวได้แล้ว ตอนนี้ก็ขึ้นอยู่กับนายแล้วว่าจะจัดการเขายังไง หลี่เฉิงถูกขังอยู่ที่นี่ใช่ไหม ใช่แล้ว เฮ้อ เขาอาจจะฆ่าตัวตายเพราะกลัวว่านายจะทรมานเขาก็ได้ เฮ้ย ฉันไม่คิดเลยว่าฉันเกือบจะแต่งงานกับคนขี้ขลาดขนาดนี้ ก็ดีเหมือนกัน ฉันจะได้ไม่ต้องลงมือเองให้เสียเวลา ไปหาพ่อฉันกันเถอะ เขาเตรียมงานเลี้ยงต้อนรับไว้ให้นายแล้ว เพื่อนตัวน้อย หลิงเฟิง เราได้พบกันอีกแล้ว เชิญนั่งก่อน ท่านเจ้าเมืองสุภาพเกินไปแล้ว อันที่จริง นายไม่ต้องกังวลเกี่ยวกับเรื่องของตระกูลหลี ที่ฉันกำจัดพวกเขาไม่ใช่แค่เพียงเพราะเขาทำร้ายนาย เมื่อเร็วๆนี้กองกำลังบางส่วนในเมืองไห่เดาได้ว่าอายุไขของฉันกำลังใกล้จะหมดแล้ว พวกเขาจึงได้เริ่มเคลื่อนไหวอย่างลับๆ คราวนี้พวกเราก็จัดการตระกูลหลี่เพื่อต้องการยับยั้งพวกเขาก็เท่านั้น แต่ว่าตอนนี้ท่านเจ้าเมืองยังดูแข็งแรงมาก พวกเขาคงไม่กล้าทำอะไรวู่วามแน่นอน <laughs> ฉันไม่ได้เจอนายมา1 ปี ไม่คิดว่านายจะกลายเป็นคนปากหวานได้ขนาดนี้ เฮ้ย ฉันน่ะรู้ตัวเองดี เวลาของฉันนั้นเหลือน้อยจริงๆแล้ว นั่นล่ะก็คือเหตุผลที่ฉันรีบจัดงานมั่นให้กับลูกสาวของฉัน แต่ไม่คิดเลยว่าพวกเขาจะโลภมากขนาดนี้ หลิงเฟิง ช่วยฟังคำขอสุดท้ายของฉันจะได้ไหม ท่านเจ้าเมืองเชิญพูด ตระกูลหลีก็ได้จากไปแล้ว ถ้าต่อจากนี้ไปยังไม่มีผู้สมัครคนไหนผ่านเกณฑ์ ก่อนฉันจะตาย ฉันยินดีมอบเมืองไหให้กับเธอ โดยที่ไม่มีเงื่อนไข ไม่มีเงื่อนไข ใช่ เพราะฉันไม่อยากเห็นเมืองไหล่มสลาย เธอช่วยบอกหลินเฟิงเกี่ยวกับเรื่องทางใต้ที เมื่อคืนเมืองศูนย์กลางทางตอนใต้ พร้อมด้วยเมืองรอบๆทั้งหมด ก็ได้ประกาศอย่างเป็นทางการว่าจะออกจากสมาคมปรมาจารย์วิญญาณ พวกเขาจะเลิกส่งร่างกายสิทธิ์ไปฝึกที่สำนักงานใหญ่ แล้วก็ไม่ส่งทรัพยากรให้กับสมาคมอีกต่อไป โปรดติดตามตอนต่อไป ถ้าชอบช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องว่างยังวุ่นด้วยนะคะ ถ้ามีเรื่องไหนอยากให้อ่านเพิ่มเติม ก็ส่งเข้ามาได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ